พ่อถิ่มแม่ อันนี้สรรหาเว้าไปเบิดเนาะสูนี่
เว้าลัดแล้วย่าน
บุญคุณกับส่วนบุญคุณพ่อแม่นั่น เพิ่นให้ชีวิตเฮามาเฮาเลี้ยงเพิ่นฮอดมื้อตาย เขายังตอบแทนบุญคุณเราบ่เบิดเด้ถ้าสิเว้าเพิ่นให้ชีวิตเรามา เออ แต่ที่สู้ได้ซะที่สู้ไปอยู่เมืองนอกก็ได้ซะอันนี้ว่าเฉพาะอีผู้มันหลักด่าคนเด้อพี่น้องมันมักว่าให้ข่อยแล้วมึงได้ซะไปอยู่เมืองนอกนะมึงได้ดูแลพ่อแม่บ่มึงก็บ่เอาพ่อแม่ไปอยู่เมืองนอกนั่นแน่ก็ไปอยู่สุขๆสบายแต่ผู้เดียวก็บ่เอาพ่อแม่ไปอยู่นำแน่กูถามแน่
ที่ยังก็ส่งเงินไปตลอดนะ
อ้าวกูบ่เห็นนำ ถ้ามึงมีความสุขมึงอยากให้พ่อแม่มึงเห็นอยู่เมืองนอกมองได้เจริญมึงก็บ่เฮ็ดหนังสือเอาพ่อแม่ไปอยู่นำซะ แน่ไปมาว่าให้กูไปว่าขึ้น บ่รับเลี้ยงพ่อแม่ห่วย โทษลูกบ่ได้ บางทีลูกเต้าเขาก็ให้อยากมาอยู่นำในระบบมาเอง ญาติพี่น้องบ่าวเพชรเขาก็บ่ได้มีคนถูกเด้อล่ะเขาก็หังมีเบิดผู้ใดก็ได้เขาก็จะไปเลี้ยงแล้วเราบ่ไป เราบ่อยากลำบากคน เนาะมานะแล้วนี่เรื่องมันน่ะหน่อยแล้วนี่เดี๋ยวนี้เรื่องจนกว่าเขาสิรู้เรื่องอะไร พูดอะไร
No.
No
No.
No No อะไรอ่ะ
เพิ่นอยากขึ้นไปใส่
นะโรงพยาบาลแม่พาไปหาหมอไปเปล่า
หาหมอเนี่ยนะ
ไปเปล่า ไปหาหมอไปไหมอย่าโรงพยาบาลเนี่ยพี่น้องเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเห็นไหมคะ
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลใหญ่มากเลยเห็นไหมหนูเคยเห็นไหมโรงพยาบาลใหญ่มากเลย
หาหมอไหมไปหาหมอไหม
โรงพยาบาลมุกดาหารอะไรใหญ่ครับพี่น้อง
เรียบร้อย
เออไปเปล่า
เรียบร้อยพ่อตายแล้ว
เออหมออะไรจะไปตายแล้วโรงพยาบาล
ไม่มีคนตายแล้วไหมหมอรักษาความหมายเขานะเพราะงั้นว่าหมอตายแล้วเลย
ดี
ความหมายว่าคนตายแล้วไม่เพิ่นรักษา
อ๋ออยู่โรงพยาบาลต้องตายแล้วเหรอลูก
ความหมาย เนี่ยต้องเข้าใจเขาด้วย แต่เขาพูดมันไม่ชัดเฉยๆแต่พ่อเข้าใจ ความหมายคือคนป่วยคนตายแล้วมาหาหมอรักษานะ
อ๋อรถมันฟรี ถอยขึ้นมาเหยียบแห้งๆดิล่ะเออโอเคถอยมา เหยียบซ่าๆมันก็ฟรีแล้วเนาะรถ กูดกูดถอย เออ คนกูพอแล้ว
เห็นไหมพี่น้อง วันนี้ก็เปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนดีขนาด วันนะ เอามันคนกูมาแรงนอนนี่แล้วพี่น้องเด้อนอนเย็นเก่าเอา
ดูถูกคนไปเยอะเป็นไงล่ะทีนี้
เป็นไง
เป็นยังไงกูก็ไม่ได้ขอมึงกิน
เอามาหาพ่อแม่
ไม่ได้เป็นไงแต่กูไม่ได้ขอมึงกิน
มาหาพ่อไม่นอนกับพ่อยังนอนกับใครอ่ะ
ดูถูกคนไปเยอะ
ดูถูกใครดูถูกใครที่ไหน
มาถามมันเลยกูถามเจ้า
ใครไปดูถูกคนอยู่ไหน
คอมเมนต์มันถามเราว่าดูถูกคนไปเยอะมันไปบอกแล้วมันพวกมันดูถูกเรานะมันมาเข้าได้ดูถูกมัน
เออ พ่อว่าไอ้น้องดูถูกคนไปเยอะกูได้ไปดูถูกผู้ใดตอนไหน ใส่ไหลไปพี่ เอาพี่น้องนะพาเบิ้งพอเราตัดอันนี้ให้ เปลี่ยนเลยขนาดอยู่พี่น้องแต่อันนี้มันก็คือจีเดียดนะยังมาเสาเนาะเพราะว่ามันบ่มีหลังคาออกมาท่านมีหลังคาออกมาเนี่ยเฮ็ดอยู่ให้กินได้เกี่ยวกับเฮ็ดกินนี่แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดหยังข่อยอยู่นี่แหละเดินข่อยเฮ็ดประจำ โอ้ ห้อยอันข่อยถอยรถกันไปเมื่อกี้มันฟรีมันปืดเลยพี่น้อง ฟรีเลยนะ บรรยากาศดี ตะกี้แถววนก็เป็นคอกงัวเก่าข่อยแต่มีเห็น ตรงคอกงัวเก่าน่ะมันเป็นนั่นป้านั่นเด้ป้ายังก็ป้าเกษตรป้ากฐินมาหลายหลายตะกี้ชั่วโมงยังบ่คันยังไปเบิ่งอะไรพี่น้อง โปรไฟล์เลยโปรไฟล์พี่น้องเออเฮ้ยตะกี้เป็นรถคันดำข่อยเนาะ ตะกี้เป็นรถอัน สี่ประตูคันดำคันเก่าข่อยตะกี้เนาะวันนี้กลายมาเป็นรถที่เขา หาคนเคยอยู่เนาะ
ยอดโอนเยอะๆได้อยู่หลังนี้นะ
โอ้ย เขาสิเว้าหยังกะซ่างเขาได้ไหม บ่เก็บมาใส่ใจ เอาเป็นว่าเฮาทำชีวิตเฮาให้มีความสุขพอ
ไอ้คนที่พูดนะถามหน่อย ไม่เคยมีคนโอนให้นะสิ แสดงว่าไม่เคยมีคนโอนให้ อย่างน้อยๆว่ากูชั่วว่ากูบ่ดี แต่ก็ยังมีคนโอนให้กู แล้วจะมาบอกนะว่าคนที่โอนให้นะ โอ้ กูโง่เอง กูโอนเอง อย่ามาพูดนะ
บ่ เห็นเจ้ามีความสุขมาเฮ็ดให้เอฟซี เออ เห็นเฮามาเฮ็ดให้เอฟซี อันเบิ่งเนี่ยก็เครียด
เฮือนหลังนี้กะ พ่อใหญ่แหลมอนุญาตจ้ะ พ่อปู่อนุญาต ปู่ก็อยากให้นอนนี่ เราบ่ให้ไปนอนรีสอร์ท
เพิ่นมาหาพ่อก็ต้องนอนนำพ่อ
เอามานอนนี่แหละ สูสิไปเฮ็ดหยัง เราบอกอะ แล้วนอนนี่ซะ แต่นอนมันก็บ่เป็นหน้าฝนเราอะ แล้วเราก็มาตัดหญ้าให้ คนอยากให้ลูกนอน อยากให้ลูกอยู่ เด้อจ้ะ บ่แม่นบ่มีปัญญาดอก เช่ารีสอร์ทนั่น เออ บ่เช่าก็ได้ มีรถตู้นี่ บ่ต้องนอน ว่าซั่นจ้ะ ฉันซื้อให้หยังรถตู้ ซื้อรถตู้เพื่อไม่ต้องไปนอนที่อื่น เข้าใจไหม คือมาเมื่อคืนไม่ต้องไปนอนรีสอร์ท ไม่ต้องเสียเงินอีกต่อไป ฉันสิลงทุนซื้อรถนะจ๊ะ ไม่ต้องพูดว่าบ่มีปัญญาเช่ารีสอร์ทนั่น
เอานอนในรถเขาก็ได้เด้อ
บ่มีอีหลี เออ ไปเลย นี่มาเบิ่งห้องนอนสิ
ไหน
นอนไหนก็นอนได้ บ่เคยดูถูกใคร เออ แต่คนมาดูถูกใครก่อน
เย้ คุณแม่ไป